พื้นที่ส่วนกรูมาแล้วจ้า วันนี้ตามสัญญาเรากลับมากับเลโก้เซตของ Harry Potter ครบรอบ 20 ปี มากับ Hogsmeade นั่นเอง เราจะพาไปกินบัตเตอร์เบียร์กัน จะมี minifigure ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 6 ตัว แล้วก็มีตัวสีทอง 1 ตัว ซึ่งก็คืออันนี้เป็นใครเอ่ยรอนวิสลีย์นั่นเอง แล้วก็แน่นอนถ้ามีโลโก้ตัวนี้ ว่าเป็นครบรอบ LEGO Harry Potter 20 ปี แปลว่าจะต้องมี ตัว wizard card ให้เราสะสมกันอีกแล้ว ถ้าดูจากด้านหน้าด้านหลังนะคะหลักๆ ก็จะเป็น นี่แหละกินบัตเตอร์เบียร์เป็นหลักเลย นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่าว่าข้างในมีทั้งหมดกี่ห่อกัน อยากรู้ว่าจะต่อยากไหม โอ้ มีสติกเกอร์ มี2เล่ม คู่มือมี2เล่ม อันนี้เป็นเล่มหนึ่ง แล้วก็มี เล่ม2อ๋อโอเค คนละหลัง มีสติกเกอร์ด้วยกัน2แผ่น6ถุงด้วยกัน ก็ไม่เยอะมากนะ มาต่อกันเลยดีกว่า เริ่ม เสร็จแล้วทุกคนกับหมู่บ้าน Hogsmeade ของเรา เอา2ร้านเด็ดในหมู่บ้าน Hogsmeade ซึ่งก็คือจะเป็นร้านฮันนี่ดุกขายขนมใช่ไหมคะเราก็จะมีร้านไม้กวาดสามด้ามก็คือขายบัตเตอร์เบียร์จะมีเจ้าของร้านของทั้งสองร้านอยู่เป็น minifigure จะมี มิสเตอร์กับ มิสซิสฟลูม สองตัวข้างหน้าเนาะ แต่งตัวสีหวานแหววให้เข้ากับร้าน ส่วนสำหรับร้านไม้กวาดสามด้ามก็จะมีเจ้าของร้านเป็นมาดามโรสเมอร์ท่าอยู่หน้าร้านเช่นกันเท่ากับมี3ตัวและที่เป็นฉากของเขาเรียกว่าอะไรเป็นเจ้าของร้านของทั้งสองร้าน figure อื่นๆก็จะมี เป็นดีนโทมัส นี่แอบนั่งอยู่ตรงนี้ มี Harry Potter แล้วก็มีศาสตราจารย์มักกอนนาเกาส่วนตัวทองตัวสีทองที่เราได้สำหรับกล่องนี้ก็คือจะเป็น รอนวิสลีย์นั่นเอง ทีนี้มาดูข้างในกันดีกว่า อันนี้ถือว่าสวยแล้วก็ ต่อไม่ยากนะคะ แต่อาจจะใช้เวลานานนิดนึง แต่ต่อไม่ได้ยากมากอาจจะใช้เวลาสักไม่เกิน 2 ชั่วโมง เล่มหนึ่งก็คือจะเป็นฮันนี่ดุก เล่มที่2ก็จะเป็นร้านไม้กวาดสามด้ามนั่นเองลืมบอกตรงนี้เขาก็จะมีแบบตกแต่งเป็นเสาไฟที่ดีนโทมัสนั่งก็จะเป็นมานั่ง รวมถึงอันนี้จะเป็นป้ายต้องการซีเรียสแบ็กตัวหน้าต่าง อันเนี้ยหน้าต่างฮันนี่ดุกตรงเนี้ยทำสวยสวย ทีนี้หมุนมาให้ดูกันดีกว่าสำหรับข้างในด้านหลังก็จะเห็นในร้านเนาะฮันนี่ดุกเขาก็จะมีขนมต่างๆ ก็จะเป็นสีสันสดใสน่ากิน ประมาณนั้นรวมถึงจะมีตัว เขาเรียกว่าอะไรอะเม็ดอมครบทุกรสนอกนั้นก็จะเป็นแบบว่า ตัวการ์ตูนขนมต่างๆ ในส่วนของร้านไม้กวาดสามด้ามอันนี้เราก็จะเห็น detail ข้างในแน่นอนต้องมีบัตเตอร์เบียร์ก็จะเป็นแก้วตั้งๆอยู่เหมือนในหนังของ Harry Potter ก็คือจะไม่ได้สวยงามเหมือนตัวร้านของฮันนี่ดุกฮันนี่ดุกเขาจะแบบสีสันสดใสร้านสวยงาม เซตนี้ถือว่างดงามบานฤทัยเหมาะแก่การสะสมนะคะ เพราะว่ามันก็เป็นฉากเอกในเรื่องทุกๆช่วงที่ได้ ออกมาข้างนอกเนอะก็จะออกมาแต่หมู่บ้าน Hogsmeade กันนี่แหละนะสำหรับเด็กนักเรียนฮอกวอตส์ทั้งหลาย นี้ในส่วนของ Wizard Card Wizard Card กล่องนี้มีด้วยกัน 4 อันเนาะเดี๋ยวเอาให้ดูเดี๋ยวเอาให้ดู ซึ่งอันเนี้ยช้ำมาก สองใบแรกก่อน สองใบแรก อันนี้เราได้เป็นมาดามแม็กซิมกับศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์ซึ่งถ้าจำได้ในคลิปหมากรุกกับคลิปที่แล้วเราได้มาแล้ว ทั้งสองอัน ซ้ำอีกสองอัน ซ้ำเช่นกันมีศาสตราจารย์มักกอนนากันนะคะ แต่ว่าอันที่ไม่ซ้ำคือ Newt Scamander ก็จบไปแล้วสำหรับ กล่องของ Hogsmeade ของเราหมู่บ้าน Hogsmeade สำหรับ คลิปหน้าจะมีอะไรก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ